Tha Din Daeng Ferry, Alight Pier 4, Sampeng, and Yaowarat Chinatown. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเย็นๆนะครับของวันที่ 11 นะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศนะครับของเดือนธันวาคมครับเดือนแห่งการเฉลิมฉลองครับในช่วงงานปีใหม่และก็ช่วงคริสต์มาสครับว่าห้าง Iconsiam ครับจะมีความคึกคักแล้วก็มีอะไรพิเศษน่าสนใจบ้างก็ไปดูด้วยกันนะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเย็นนะครับโอ้โหทุกคนให้ดูไฟครับไฟที่ประดับประดาที่ห้าง Iconsiam สวยงามมากครับนี่ฮะเดี๋ยวแอดมินจะดูไปลงไปข้างล่างนะครับไปดูบรรยากาศรอบๆเลยครับนี่ฮะ คนเยอะมากครับทุกคนนี่ครับคนเยอะมากจริงๆเลยนะครับแอดมินนั่งเรือนะครับ Hop on Hop off boat นะครับทุกคนนี่ครับนี่ฮะมาจากวัดอรุณครับนี่ฮะเห็นไหมครับ อากาศเย็นวันนี้ก็ถือว่ากำลังดีครับนี่ครับจะไปดูบรรยากาศข้างในนะครับทุกคนว่า Iconsiam นะครับในช่วงเดือนธันวานะครับจะคึกคักแค่ไหนครับทุกคนไปดูด้วยกันเลยครับ ครับนี่ฮะ คนเยอะมาก อันนี้ไปถึงเอเชียทิกเลยป่ะครับ ไปถึงเอเชียทิกเลยป่ะครับอันนี้ อ๋อนี่ครับเรือลำนี้ก็จะไปถึงเอเชียทิกเลยครับทุกคนนี่ครับ30 บาทครับตลอดสายครับ คนจะให้ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้มาอยู่ที่หน้าห้าง Iconsiam นะครับอีกราวๆสักครึ่งชั่วโมงครับก็จะมีโชว์น้ำพุแล้วก็โชว์แสงสีเสียงครับแต่ณตอนนี้จะให้ดูบรรยากาศนะครับของนะครับภาพรวมของห้าง Iconsiam ครับซึ่งก็เป็นห้างหรูนะครับชั้นนำของบ้านเราเลยครับทุกคนนี่ครับใครมากรุงเทพมหานครก็ต้องมาที่นี่ครับนี่ครับ จะให้ดูภาพรวมข้างนอกก่อนนะครับ ต้นคริสต์มาสนะครับทุกคนนี่ครับสวยงามมากนะครับเห็นไหมครับ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่เขาเฉลิมฉลองนะครับครบรอบ ผมไม่แน่ใจว่า5 ปีหรือเปล่าครับนี่ครับ การเฉลิมฉลองครับห้างของ Iconsiam เปิดมาได้ครบ5 ปีนะครับต้นคริสต์มาสตรงนี้ก็จะโดดเด่นมากครับนี่ฮะนี่ครับจริงๆด้วยครับ การเฉลิมฉลองนะครับเปิดมาได้ครบรอบ5 ปีแล้วครับ ว้าวสวยงามมากเลยทุกคนนี่ครับ เดี๋ยวครับภาพรวมบรรยากาศข้างนอกนะครับ คนที่จะมารอตรงนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือจะมารอดูการแสดงโชว์นะครับของน้ำพุนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ครับ ให้ดูบรรยากาศครับทุกคนอากาศดีมากนะฮะ แล้วประมาณสักทุ่มหนึ่งสองทุ่มนี้ครับก็จะมีเรือนะครับ dinner cruise เรือสำราญนะครับ มาจอดเทียบท่านะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับ นั่งเรือสำราญนะครับทานข้าวดูวิวของแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงเย็นนะครับ เรือก็จะมาจอดตรงนี้standby นะครับน่าจะเริ่มประมาณสักทุ่มหนึ่งขึ้นไปครับนี่ฮะ อันนี้ให้ดูภาพรวมก่อนนะครับ ทุกคนให้ดูครับนี่ฮะ โอ้โห ถือว่าเป็นการเขาเรียกอะไรครับ การจัดการที่ดีนะครับ ทุกคนก็คือการโชว์ที่นี่ก็คือไม่ต้องเสียตังค์ครับ ใครก็สามารถ ดูโชว์ได้ครับ นอกจากว่าต้องเสียค่าเรือเดินทางจากสะพานสาทรท่าเรือสาทรมาที่นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรวมทุกคนนะครับแอดมินตื่นตาตื่นใจมาก นี่ครับ
เห็นไหมโยลิฟแล้วแกก็กลับดึกเหมือนเดิมอ่ะ
โอ้ ครับให้ดูครับนี่ฮะ ผมชอบต้นคริสต์มาสจังเลยครับทุกคนนี่ครับนี่ครับสวยงามจริงๆเลยนะฮะ เดี๋ยวรอดูการโชว์ด้วยกันทุกคนนะดูโชว์น้ำพุด้วยกันนะครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับของหน้าห้างครับเนี่ยด้านหน้าของห้าง Iconsiam นะครับ เปิดถึง 10 นาฬิกานะครับ 4 ทุ่มนะครับ ทุกคน ผมชอบตรงนี้ครับทุกคนลานน้ำพุตรงนี้เห็นไหมครับ การเล่นไฟเล่นแสงเห็นไหมครับ สวยงามจริงๆเลย นี่ครับ อันนี้คือทางเข้านะครับ นี่ครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะครับ อาจจะดูบางตาไปนิดนึง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะไปเที่ยวงานกาชาดที่สวนลุมนะครับทำให้ที่นี้อาจจะดูบางตาไปนิดนึง แต่ว่าภาพรวมก็ยังคึกคักมากเลยครับ ให้ดูครับนี่ฮะ เป็น high season ที่นักท่องเที่ยวเยอะมากจริงครับที่นี่ครับบ้านเราเนี่ยฮะ ยังไม่เห็นเรือสำราญนะครับเรือ dinner cruise มาจอดเทียบท่านะครับ น่าจะสักประมาณเริ่มจากทุ่มหนึ่งครับ เดี๋ยวเอ็มจะให้ดูบรรยากาศข้างนอกแล้วก็ข้างในด้วยนะครับ ทุกคนว่าช่วงนี้นะครับภายในห้างนะครับ ตรง street food นะครับ ตรงพลาซ่านะครับเขาจะมีธีมงานเป็นงานอะไรครับนี่ครับเพราะว่าแต่ละเดือนแต่ละ season ก็จะมีธีมงานที่ค่อนข้างแตกต่างกันออกไป แต่ตอนนี้ให้ดูภาพรวมข้างนอกก่อนนะครับนี่ฮะ สวยงามไหมครับทุกคนสวยงามมากเลยเนาะ เนี่ย ใครมาก็ต้องว้าวทุกคนเพราะมันสวยจริงๆเลยเห็นไหมฮะ นี่ครับ อันนี้ภาพรวมนะครับ ทุกคนภาพมุมรวมนะครับ เห็นไหมฮะ ว้าว สำหรับ การล่องเรือ dinner cruise นะครับก็สามารถขึ้นได้ 2 จุดก็คือ 1 ก็คือที่เอเชียทีคแล้วก็จุดที่ 2 ก็คือนี่ครับอยู่ตรงห้าง Iconsiam ครับแล้วก็ผมแนะนำครับช่วงเดือนนี้นะครับจนถึงสิ้นเดือนนะครับก็จะมีงานวิจิตรเจ้าพระยาครับแนะนำให้มาช่วงที่ตรงกับงานของวิจิตรเจ้าพระยานะครับเพราะว่าเขาจะมีงานโชว์ จุดพลุแล้วก็แสดงแสงสีเสียงครับมีการโชว์หุ่นมีการโชว์ รามเกียรติ์ครับรอบๆของหน้าวัดอรุณครับซึ่ง การล่องเรือดินเนอร์ก็จะเห็นการโชว์ได้ กว้างแล้วก็ได้สวยงามกว่าที่เราจะไปดูตรงหน้าวัดเลยครับ อาจจะแพงนิดนึงครับแต่ว่า คือถ้าตั้งใจจะมาดินเนอร์จริงๆก็ให้มาในช่วงที่ตรงกับ งานของวิจิตรเจ้าพระยาครับก็จะได้เห็นการแสดงโชว์ครับไม่ว่าจะเป็นที่สะพานพุทธสะพานพระราม 8ครับที่หน้าวัดอรุณแล้วก็ที่ห้างเอเชียทิกนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือด้านหน้านะครับวันนี้นะครับที่ Iconsiam ครับวันที่ 11 นะครับทุกคนครับเป็นวันปกติครับ แต่จะให้ดูภาพรวมครับดูคึกคักมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับว่าในส่วนของที่เป็นสตรีทฟู้ดนะครับของห้าง Iconsiam เขาจะจัดงานในธีมงานอะไรครับ นี่ครับทางเข้านะทุกคนเห็นไหมครับโหคิวยาวมากทุกคนอันนี้คือออกมาแล้วครับนี่ครับ หลังจากกินข้าวกันเสร็จแล้วนี่ครับช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็จะมาดูโชว์ครับที่ลานน้ำพุครับนี่ครับ ตรงส่วนนี้เราเข้ามายังห้างแล้วครับทุกคนให้ดูครับ โอ้ท่านผู้ชม <laughs> จะให้ดูครับ จะให้ดูครับทุกคนเยอะไหม แอดมินก็อยากดูครับว่างานข้างในครับเขาจัดงานเป็นธีมงานอะไรครับคราวที่แล้วมาจะเป็นงานธีมแนวอีสานครับส้มตำครับแต่วันนี้จะไปดูครับว่าในส่วนของ food court ใน Iconsiam นะครับเขาจะ จัดงานในรูปแบบไหนครับ โอ้นี่ฮะ ใครที่ร้อนนะครับไม่อยาก อยู่ข้างนอกก็สามารถเข้ามาข้างในได้ครับแอร์เย็นฉ่ำเลยครับนี่ครับ ให้ดูครับ คือจะบอกว่า Iconsiam นี่ครับสวยทุกจุดเลยครับสามารถถ่ายรูปได้ทุกจุดเลย ครับผมก็เข้ามาอยู่ในส่วนของสุขสยามหรือเป็น food court นะครับอ๋อทุกคนวันนี้น่าจะเป็นธีมนะครับ ตลาดน้ำท่าสุขสยามนะครับเป็นแบบ สุขสยาม floating market ครับก็ ธีมนี้ก็จะมีถึง1ถึง13นะครับก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับไปดูทุกคนว่างานตลาดน้ำ floating market นะครับเขาจัดแนวไหนครับไปดูด้วยกันเลยฮะ แอดมินไม่อยากคิดเลยครับทุกคนถ้าเกิดเป็นช่วงเวลางานคริสต์มาสหรือว่าช่วงปีใหม่นะครับที่นี่จะคึกคักมากน้อยแค่ไหนนะครับขนาดว่านี้วันธรรมดานะครับยังไม่ถึงวันงานนะครับคนก็ยังเยอะมากครับนี่ครับเป็นวันจันทร์ด้วยครับ ให้ดูภาพรวมบรรยากาศของที่นี่นะครับนี่ครับ นี่ครับ สุขสยาม floating market ครับทุกคนนะครับทีมงานของวีคนี้สัปดาห์นี้นะครับ1ถึง13ครับนี่ฮะ ช่วงคริสต์มาสนะครับก็มาลุ้นกันทีครับมาดูอีกทีนึงว่าในช่วงคริสต์มาสปีใหม่ครับจะเป็นงานแนวไหนธีมไหนครับแต่ตอนนี้ก็คือไปดูครับว่าตลาดน้ำ floating market เขาจัดกันยังไงครับ โอ้ทุกคนแน่นทุกวันเลยครับนี่ครับแล้วขายดีทุกวันด้วยทุกคนอาหารของกินของใช้ที่นี่จะบอกว่าไม่ได้ถูกๆนะคนถือว่าแพงมากสำหรับคนไทยครับแต่ว่าก็มีคนนี่ครับมาจับจ่ายใช้สอยกันเป็นเรื่องปกตินะครับนี่ฮะเพราะว่าหนึ่งก็คือมันสะดวกมันสะอาดแล้วก็มันน่ากินครับทุกคนนี่ฮะ นี่ครับทุกคนให้ดูบรรยากาศตอนเย็นนะครับเยอะไหมครับบรรยากาศที่นี่ นี่ครับ ยังกับงานวัดดีๆนี่ทุกคน <laughs> งานวัดแต่ว่าเขาเอามาไว้ในห้างครับเอามาไว้ในห้าง ให้ดูบรรยากาศครับทุกคนเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ ผลไม้นี้ก็มีตลอดเลยครับนี่ฮะ เห็นไหมครับเงาะมังคุดทุเรียนผมว่ามังคุดกับเงาะน่าจะเป็นเงาะทวายนะครับคือคล้ายกับเป็นเงาะกับมังคุดนอกฤดูครับนี่ครับก็ยังมีจำหน่ายอยู่ครับอาจจะดูลูกไม่สวยไม่ใหญ่เหมือนช่วงฤดูของมันนะครับแต่ว่าก็ยังมีให้ชิมนะครับ อันนี้เป็นนมเนื้อนอนเนื้อบังอันนี้ครับอาหารเนื้อเป็นเนื้อครับนี่ครับเป็นบีฟ ก็ได้รับความสนใจเช่นกันครับนี่ครับคิวยาวเลย จะให้ดูบรรยากาศนะครับโดยรวมโหนี่ครับ กล้วยทอดสวนลุงจวบครับนี่ครับจังหวัดราชบุรีนี่ครับโอ้ยกล้วยสวยจังเลยทุกคนให้ดูกล้วยครับ หวีสวยมากเลยทุกคนนี่ครับ โอ้ <laughs> ของกินเลยครับทุกคน น่ากินทุกอย่างเลย นี่ครับ เดี๋ยวจะไปหานะครับแต่ธีมตลาดน้ำอยู่ตรงไหนครับ จะให้ดูก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่เห็นเรือเห็นน้ำเลยครับ เห็นแต่ของขายทั่วๆไปแบบนี้ฮะนี่ครับ อ๋อทุกคนเจอแล้วครับ เจอแล้วตลาดน้ำเจอแล้วจะไปดูครับธีมตลาดน้ำอันนี้เป็นลุงเงินกาแฟหม้อดินว้าวทุกคนนี้ก็ได้รับความนิยมมากเลยเห็นไหมฮะ โทษนะครับ sorry โอ้ทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับเป็นธีมตลาดน้ำนี่ครับเห็นไหมครับคล้ายๆที่ดำเนินสะดวกเลยครับนี่ครับ นี่ครับทุกคนเห็นไหมฮะ ว่ามีเรือพายแล้วก็มีดอกไม้ประดับประดาเห็นไหมฮะนี่ครับ นี่ครับ ตลาดน้ำนะครับธีมตลาดน้ำตรงนี้น่าจะเป็นจุดถ่ายรูปได้นะครับทุกคนจะให้ดูนะครับ โอ้นี่ฮะ <laughs> แต่ไม่ได้มีของขายนะครับทุกคนเป็นแค่การโชว์นะครับว่าตลาดน้ำบ้านเราเป็นแบบไหนนี่ครับนี่ครับเอกลักษณ์ของไทยบ้านเรานี่ครับ คึกคักมากทุกคนนี่ครับอันนี้คือจะเรียกว่าเป็น food court ก็ได้นะคนแต่ว่าเขาจะทำเป็นแบบคล้ายๆ street food ครับเป็นธีมงานวัดครับเข้ามาอยู่ข้างในห้างครับ นี่ฮะ นี่ครับทุกคนนี่ครับมีเรือมีที่นั่งกิน ของหวานน่าจะหมดแล้วครับทุกคนขายดีมากเลยนี่ครับเห็นดูให้ดูครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับคือตลาดมันกว้างมากทุกคนของกินเยอะมากจริงๆเลยเดินมาแทบจะทะลุอีกด้านหนึ่งของห้างเลยครับเห็นไหมฮะ โซนของกินนี่เยอะมากจริงเลย นี่ครับ นี่ครับเป็นพวกสมุนไพรเครื่องหอมนะครับก็ขายดีนะครับทุกคนเป็นที่นิยมมากสำหรับชาวต่างชาติครับนี่ครับ ของชำร่วยเล็กๆน้อยๆนี่ครับเป็นของฝากครับในช่วงปีใหม่ช่วงคริสต์มาสแบบนี้ฮะ นี่ครับเป็นพวกเครื่องเงินจิวเวลรี่ต่างๆครับ นี่ครับ นะครับเป็นพวก กำไลหินนะครับหินนำโชคนี่ก็เป็นที่นิยมนะครับ เป็นของที่ ผลิตในบ้านเรานะครับก็ได้รับความนิยมมากเช่นกันนะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับตลาดน้ำเห็นไหมครับเป็นเรือ นี่ครับ Sorry นะครับยิ่งค่ำนะครับนักท่องเที่ยวแล้วทั้งคนไทยต่างชาติก็เข้ามากันหนาแน่นมากนะครับทุกคนนี่ครับ โอ้ว้าวทุกคนเห็นไหมครับเยอะแค่ไหนให้ดูดิครับ
การแสดงระบำสายน้ำผสมผสานแสงสีเสียงและมัลติมีเดียที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ The Iconic Multimedia Water Features ที่
แทบจะเดินไม่ได้ทุกคนนะครับทางเข้าออกของห้างครับเห็นไหมฮะ
จุดประกายรอยยิ้มใหม่ด้วยแกลนดนตรีแห่งความสนุกหลอมรวมเอกลักษณ์ของ3เจเนอเรชันผสานความโดดเด่นแห่งจังหวะดนตรีที่หลากหลายอย่างลงตัวเนรมิตความ
เห็นไหมครับทุกคนนี่ โอเคนะครับที่อยู่กรุงเทพนะครับในช่วงเทศกาลฉลองคริสต์มาสหรือว่าช่วงปีใหม่ครับไม่มีที่ จะไปนะครับยังไม่มีที่เขาดาวนะครับก็ขอแนะนำครับทุกคนห้าง Iconsiam ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่จัดงานเขาดาวงานเฉลิมฉลองช่วงปีใหม่ครับที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของบ้านเราเช่นกันทุกคนนะครับ
ที่รับชมการแสดงระบำสายน้ำ
โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมนะครับห้าง Iconsiam นะครับในช่วงเวลาเย็นๆแล้วก็เป็นช่วงที่โชว์นะครับของน้ำพุแล้วก็สีเสียงนะครับตรงหน้าห้างนะครับก็โอเคคงต้องจบเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ขอทุกคนมีความสุขนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ